ตอนนี้เสียงช้ำเหรอลูก
นิดหน่อยค่ะ
โอเคค่ะ น่ากลัวมาก กินน้ำเยอะๆเลยค่ะกินน้ำเยอะๆหน่อยถ้าคิวตรงนี้ถ้าจะมีนะครับขอคมๆเลยนะครับ
ค่ะ
ร้องมั่นๆไปเลยครับของเอก็เหมือนกันครับ เอ่อตอนนี้ตอนคิวข้างในที่ร้องเพลงตอนที่มีดนตรีอะโน้ตของเอว่ายังไงนะครับ
ไม่เคยจะท้อ
ไม่มันมีมันไม่มันมีทั้งทั้งทั้งประโยคเลยดิ
มันมันสูงค่ะ มันสูง
เราจะเป็นเพื่อนกันตลอดไป
อ๋อเอากันตลอดไป
สุข
สุขแค่ไหน
ใช
ทุกเท่าไรไม่เคยจะท้อ
่ ไอท่อนที่เอ่อท่อนที่เป็นท่อน bridge นะครับ pre chorus ของอยู่ครับ
พี่เขา
อ่ะไล่มาตอนแรกเป็นเป็นใครนะ
สุขแค่ไหนทุกเท่าไรไม่เคยจะ
ไม่จะ
ฉัน
ท้อ
ท้อ
เชื่อก่อนฉันเชื่อแกงฉันเชื่ออยู่ไหนอ่ะฉันเชื่อแล้วเรื่องเดียวกัน ต่อไปถึงเมืองฝัน
ขอบคุณจริง
ขอบคุณจริงๆทุกคน
อ่า
จะไม่มีวันนี้
อ่าตอนตอนตอนนั้นร้องยังไงครับตรงนี้มันเป็นแบบว่าจุดพีคหน่อยนะครับ
ร้องร้องธรรมดาเลยค่ะ
ๆขอบ
ขอบคุณที่อันนี้ต้องติดร็อกหน่อยนิดนึง
ค่ะ
feel มันหน่อยอืม เออแต่ตอนนี้พอร้องจริงจะร้องหลบหรอ
ในสิ่ง
ที่ครูไว้เขาไอ้นี่มาค่ะเขาต้องการให้แบบ ยังไงนะแม่
ละมุนไปพร้อมกัน
มันละมุนเหรอ
ใช่
อ้าวได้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 ไปคนละทางแล้วงงแล้ว โอเคอันนี้ก็เดี๋ยวขอคิวอันนี้นิดเดียวครับตอนที่เราจะส่งเข้าโซโล่นะครับเราว่าทุกช่วงส่งนะครับให้มันคมๆไว้หน่อยดีกว่าครับตอนนี้มันนัวๆมันเดี๋ยวตุ๊กตักตุ๊กตักตุ๊กตักแล้วพอจะเปลี่ยนท่อนก็อยู่ดีๆก็หายไปอะไรเงี้ยเออ
ที่ทำให้มีวัน
อ่ะเดี๋ยวลองเอาตามคิวเราหน่อยก็ได้ครับงั้นขอเข้าโซโล่ปั๊บแล้วก็เข้าแรปนะครับโอเคลองดูครับ ครับ ชาตี โน้ตยาวนะครับ ตา เออ สองพี่ว่าไม่เปิดคลิกไว้ให้นะครับรอบนี้อยากฟัง sound รวมๆนะครับลองโฟกัส ไอ้วันจริงอะเปิดอยู่แล้วแต่ตอนนี้ไม่ได้เปิด <laughs> โอเค ครับหันออกทางเดียวกันนะครับ ไม่เกเรนะครับไม่เกเร พี่ชาติพร้อม จัดไว้ครับ
ทำให้มีวันนี้ ขอบคุณในสิ่งดี
โอเค ครับ
เอาเชือกมัดไว้
เออ น้อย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  ร้องอะไรเอ้ยเป็นมวลหมู่ตรงนั้นน่ะสิ่งที่อยากให้เกิดขึ้นคืออะไรครับก็เหมือนคอนเสิร์ตอ่ะใช่ไหม เฮ้ยเราจะเป็น
ฝั่งฝันจับมือกันก้าวไป
อย่าเพึ่งท้อ
ฮึบ
ทุกอย่างต้องมีการเริ่มใหม่
น่ากลัวมาก
ที่มีให้กัน เราจะเป็นเพื่อนกันตลอดไป สุขแค่ไหนทุกเท่าไร
เอาให้เต็มตัวเข้าไป งูเต็มบ้านเลย รอบสุดท้ายไหมรอบสุดท้ายไหม พร้อมไหม ไป ครับ
ขึ้นบทเพลงบรรเลงเป็นเพลงแห่งความรักเก็บภาพนี้เป็นความทรงจำของพวกเราไว้พวกเราทั้งหมดไม่ว่าจะใกล้หรือไกลสุขหรือทุกข์แค่ไหนเราจะไปด้วยกันสิ่งที่ดีที่สุดของพวกเรานี้คือเพื่อนพ้องน้องพี่ที่ได้อยู่ด้วยกันจากกันไกลแค่ไหนหัวใจยังคงผูกพันขอแค่พวกเรานั้นมีฝันเหมือนกันก็พอ
ไปด้วยกัน